สวัสดีเราฮาเลมที่น่ารักและ FC ที่เป็นเกย์ด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กันในแบบ Anime Vanguard คลิปนี้น้องๆ น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะครับผม มีหนึ่งตัวละครในทีมพี่ที่กำลังจะถูกเอาออกไปจากในเกมนะครับผมเพราะว่าเป็นตัว limited ตัวละครบอสชเวเฮ้ยชเวเปล่าวะชเวจงอินนะครับผมที่กำลังจะถูกเอาออกอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในมนุษยชาติ โอ้ไม่วะ มูชิไนลือ เจ้าตัวบอสชเวเนี่ยครับผมก็เป็นตัว limited นะครับผมนี่ไงเห็นไหมทุกคนมันจะเขียนว่า limited นะครับผมแล้วก็วันที่เราได้นะครับผมว่าเราได้วันไหนเวลาไหนกี่โมงนะครับผมถ้าเจอตัวส่วนใหญ่ที่มีเนี่ยเขียนว่า limited เนี่ยครับทุกคนมันจะเป็นตัว limited นะครับผมซึ่งตัวบอสชเวเนี่ยหาได้จากการลง raid มดนะครับผมนี่นะครับผม raid มดนี่เลยนะครับก็จะมีโอกาส drop กุญแจนะครับผม 10% นะครับผมเอาไว้ทำซอนจินู and อีกริสนะครับผมแล้วมีโอกาส drop ชเวนะครับผม 3% นะทุกคนก็คือเขาอาจจะเอาตัวออกนะครับแต่ด่านเนี่ยเขาไม่เอาออกนะทุกคนด่านเนี่ยคือมันจะอยู่ตลอดไป ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยจะใช้เจ้าตัวบอสชเวนะครับผมแล้วก็ปู่ยามะนะทุกคนเอามาเล่นมาครับผมเข้าเกมมาแล้ว อย่างแรกเราก็ต้องเลือก buff ตรงกลางก่อนเลยนะครับผมแล้วก็กดให้มัน run ไปนะครับผมวางไว้เลยนะครับผมตัวทำตังตัวแรกเรามาดูกันว่าตอนนี้เราจะได้บอสชเวมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าโอ้โห แล้วดูเอฟเฟกต์ดีโคตรแบบปิดเอฟเฟกต์ได้ไหมเนี่ยโอ้ยปิดละเรียบร้อยนะครับผมนี่อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของโกจิต้านะน้องๆดูดิเอฟเฟกต์โคตรใหญ่นะครับแม่งจะมีใครอยากใส่วะถ้าทำเป็นแบบออร่าเนี่ยว่าไม่อย่างอันนี้มันก็แบบจะโหดเกินนะครับผม DDEED SHOP ขายไก่เอสไก่เพชรและไก่เลเวล ร้านรับ gift game pass เติม Robux แท้ รับฟาร์มและ AFK ทุกอย่างในเกม เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปเลย มาเดี๋ยวเราจะวางบอสชเวไปนะครับทุกคนก็ที่รีบวางบอสชเวก็เดี๋ยวมดมันมานะทุกคนก็เลยแบบ รีบวางบอสชเวนะครับ คือยังมีใครเล่นคนเดียวไม่ผ่านปะพี่ถามแค่นี้ raid อะคือมันก็เปิดมานานแล้วอะพี่คิดว่าน้องๆก็น่าจะแบบโซโล่ผ่านแล้วก็รู้วิธีเล่นเนาะคงจะไม่ต้องให้พี่แบบได้อธิบายอะไรเยอะใช่ไหมครับน้องๆถ้าใครที่ยังไม่รู้วิธีเล่นกดไลค์มาแล้วกันนะครับผมพี่อาจจะมาสอนนะครับผมว่าแบบว่ามันเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับผมถ้าเกิดว่า คลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับผมเริ่มเกมมาเนี่ยบอสชเวก็ damage ประมาณ 20,000 นะครับผมก็ 20,000 นี่ถือว่าแรงมากนะครับผมสำหรับตัวที่ไม่มี Monarch นะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า บอสชเวของพี่เนี่ยไม่ได้มี Monarch นะครับแล้วก็ damage 20,000 เนี่ยโอ้โหถ้าแบบ ผู้เล่นใหม่มีเนี่ยคือถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัว meta ธาตุไฟด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราก็จะมาวางปู่ยามะต่อนะครับผมเฮ้ยอย่าบังวางปู่ยามะไป ตามจุดต่างๆที่เราอยากจะวางนะครับผมแล้วแต่เราเลยนะว่าอยากจะวางปู่ยามะตรงไหนนะครับผมอัพให้ เจ้าตัวปู่ยามะมันตีฟูได้นะครับผมต้นเกมเนี่ยเราจะเล่นสบายมากเลยนะ แล้วคือความโกงของปู่ยามะทุกคนมันสามารถ summon skeleton ได้นะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะครับผมคือตอนเนี้ย อันนี้คือแบบพี่แบบขอ tie-in หน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าพี่คิดว่าเอ้ยถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่แล้วเราแบบมีตังค์สักนิดนึงอ่ะเราก็แบบว่าสามารถไปจ้างร้าน Mana Shop ฟาร์มได้นะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาน่าจะลดราคาอยู่นะครับผมเพราะมันเป็นช่วงเหมือนจะเป็นช่วงวันเกิดของแอดมินนะครับผมก็ เว็บเขาเนี่ยลดราคาตัวละครอยู่นะครับผมเหลือตัวละ100กว่าบาท70-80 บาทครับทุกคนก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปก็ดูได้นะครับผมเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะครับผมว่าปู่ยามะมันเท่าไหร่นะครับผมก็ ใครที่อยากมีปู่ยามะเนี่ยก็ สามารถไปจ้างบริการแอดมินเขาได้นะครับผม นะ Mana Shop บริการรับฟาร์ม map ต่างๆมีทั้ง Anime Adventure และ Anime Vanguard มีบริการรับฟาร์มเพชรเพชรโคตรเยอะมีบริการรับฟาร์มตัวละครตึงๆใน map บริการ AFK กล่องของขวัญ AFK นิ้วสุคุนะและ AFK ดาวและบริการ Gift Game Pass บอกเลยว่าโคตรตึงอย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับอยากมีตัวละครโหดๆอ่ะจริงๆอ่ะปู่ยามะเราอัพถึงขั้นประมาณแบบเกือบถึงขั้น8ก็ได้นะครับผมอัพถึงขั้น7นะทุกคนมันจะได้แบบตี full ได้นะครับผมตาไหนที่โชคดีก็ถือว่าโชคดีนะครับผมที่ได้แบบการ์ดบอสมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ที่แบบไม่ได้การ์ดแบบโชคร้ายเยอะนะ เดี๋ยวต่อไปก็เราก็จะมา อัพบอสชเวนะครับผมต่อเลยนะทุกคนพี่จะอัพบอสชเวทั้ง4ฝั่งเลยนะครับผม เจ้าตัวซองจินอูกับโกจิต้าเนี่ยพี่จะอัพไว้แค่นั้นก็พอแล้วนะครับผมถ้าตังเราไม่เหลือนะ ถ้าตังเราเหลือเนี่ยแต่เราค่อยอัพเพิ่มนะครับถ้าแบบเสียงพี่แปลกๆนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคือแบบพี่ตื่นมาพี่ยังไม่ได้แบบ ล้างหน้าแปรงฟันเลยอะคือแล้วพี่ก็มาทำคลิปให้น้องๆได้ดูอะครับผม <laughs> ขอคนละ1ไลค์นะน้องๆ
อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะ
ช่วงนี้แบบคนดูน้อยมากเลยนะครับผมพี่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรคนดูถึงน้อย เอ้ยหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเด็กเปิดโรงเรียนกันหรือเปล่า อาจจะใช่นะครับผมเด็กน้องๆหนูๆอาจจะแบบเปิดโรงเรียนกันกลับบ้านมาทำการบ้านตอนนี้เราก็ได้อัพบอสชเวจงอินตันเป็นที่เรียบร้อย damage สูงสุดของ เจ้าตัวบอสชเวจงอิน ก็คือ 275,000 นะครับผมอันนี้ก็คือมี buff ด่านด้วยนะครับผม buff ด่านก็คือว่ามันเป็นตัวที่ buff ด่านเนี่ยพี่ให้ดูนะครับผมว่ามัน buff ด่านตรงไหนนะครับผม เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับผม ไอการ์ดพวกนี้มันบังนะทุกคนเฮ้ยว่าแต่ว่าเรายังไม่ได้อัพตัวตังตันหมดเหรอวะ ไอ้บ้าเอ้ยก็ว่าแล้วทำไมตังมันเด้งน้อยนะครับผมมันคือมันก็ได้ buff ด่านได้แหละครับจริงๆมันก็อาจจะประมาณ แสนนิดๆ 7-8 หมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้มันได้ buff ด่านมาด้วยมันก็เลยแบบ แรงขึ้นมานิดนึงนะครับผมไม่นิดหรอกเยอะเลยแหละนะครับผม คือถ้าเรามีบอสชเวเนี่ยแล้วเราเอามาลงด่านเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะลงสบายนะครับ คือ Vanguard น้องๆคือถ้าเป็นสายฟรีแนะนำให้เล่นตัวที่มัน buff ตาม stage นะครับผมมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยดีอะนะครับผมเพราะว่าเขาทำมาให้แบบว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าคุณมีแค่ unique อะแล้วคุณก็แบบผ่านชิล หรือว่าอะไรเงี้ยบางครั้ง หรือว่าบางทีมอะคุณก็ต้องใช้ตัวที่มัน buff ในด่านนะมันจะโหดนะครับทุกคนมันจะแบบอาจจะแบบ buff ระยะ buff damage buff ความเร็วในการโจมตีอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ dev ที่เขาจะปรับนะครับผมพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาปรับอะไรนะครับผมแต่คือที่แน่ๆเนี่ยปรับ damage แน่นอนนะครับผมแล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยเล่นง่ายขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัวที่แบบว่ามันมี buff stage นะครับทุกคน นะ คือถือว่าเกมมันดีนะไม่แบบ ทำให้แบบว่าแบบทุกตัวละครเนี่ยมีบทบาทในเกมนะครับผมเพราะว่าอย่างบางเกมเนี่ยอย่างบาง map เนี่ย คือแบบแทบจะแบบว่าเล่นแต่ตัวแบบเก่าๆซ้ำๆเดิมๆอ่ะทุกคนคือไม่ต้องหาตัวอะไรเพิ่ม นะครับผมคือมีแค่ทีมนั้นคือแบบว่าเล่นได้ยาวเป็นแบบ หลายร้อย patch พี่พูดจริงๆนะน้องๆสายฟรีอ่ะพี่ก็สายฟรีนะครับผมแต่พี่แค่ขยันนะหนึ่งคือพี่ขยันฟาร์มนะครับผมขยันฟาร์ม reroll นะครับผมสุ่ม reroll ไปเยอะมากนะครับผม 2-3 พันเม็ดนะครับผมกว่าจะออกแบบพวกอย่างแบบโมนาดแต่ละตัวนะครับผม ก็คือว่าแบบใช้แบบ reroll ไปเยอะมากนะครับผมแบบบางตัวก็ใช้น้อยนะครับผมบางตัวก็ใช้เยอะนะอยู่ที่ตัวเลยครับผมแล้วก็อยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับ สายฟรีนะครับผมก็เติมแค่ กระเป๋าวะเฮ้ย หรือว่าเราไม่ได้เติมอะไรเลยวะเฮ้ยพี่ไม่ได้เติมอะไรเลยนี่นะครับผม อ๋อใช่เติม VP ไปด้วยนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วได้โมนัสอะนะครับทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะครับผมหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้อะ ถ้าคุณไปสุ่มโมนัสอะ ผมขอให้คุณได้โมนัสแล้วกันนะครับผมจุ๊บงะ wave ที่30แล้วนะทุกคน <laughs> มา โกจิต้าเราตีประมาณ 800,000 แล้วกันนะครับผม 800,000 เดี๋ยวเราจะเอาโกจิต้าของเรา warp มาตรงนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ปรับให้มันล็อกบอสไว้นะครับมา ถ้าบอสเกิดมาเนี่ยก็คือว่าโดนโกจิต้าพี่เป่าแน่นอนนะครับผมพี่จะทำให้มันแบบ เราจะมารีบจบสงครามนี้ให้ไวที่สุด ฉัน ไม่มีเวลามาชัดช้าอีกต่อไปแล้วเพราะว่าฉันจะต้องรีบจบคลิปเฮ้ยไม่ใช่ เพราะว่าฉันจะต้องรีบจบด่าน คือถ้าบอสมันออกมานะครับทุกคนคือไอ้เจ้าพวกมดพวกนี้มันจะกลับเข้ารังไปหมดเลยนะครับผมหรือว่ามันจะหายไปหมดเลยนั่นเองนะครับมันก็เหมือนแบบว่า reset อะนะครับผมส่วนใหญ่ที่พี่เห็นนะฮะทุกคนก็คือว่าแบบมดจะเข้าบ้านแล้วใช่ไหมครับแล้วก็บอสก็มาช่วยไว้ได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ด่านท้ายๆอ่ะคือมดมันมาเยอะมากเลยนะครับผมบางทีอ่ะ ถ้าตัวละครของเราอ่ะมันไม่ได้ตี full หรือว่ามันไม่ได้ตีแรงนะครับผมมันก็แบบว่าอาจจะตีช้านะครับผมเคลียร์ช้าจนแบบว่ามันมาสะสมกันหน้าบ้านอะไรเงี้ยเกือบเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ wave 30นี่คือพี่เรียกได้เลยว่าเป็น wave ที่ต้องลุ้นนะ ต้องลุ้นแบบว่าเอ้ยบอสรีบออกมาหน่อยบอสรีบออกมาหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะให้มดอ่ะ มันหายไปนะครับผมเพราะไม่งั้นมันเคลียร์ไม่ไหวนะทุกคน โอ้โหโกจิต้าถ้าเราอัพขั้นต่อไปเนี่ยดู damage ดิครับ 1,135,788 ล้านเซลล์ โอ้โหมันโคตรเยอะ นี่บอสออกมาแล้วนะครับผมโกจิต้าเราก็ซัดบอสไปนะครับผมนี่ไงเห็นปะ มดก็หายไปอย่างที่พี่บอกจริงๆด้วยนะครับผม แต่คือบอสอะตาเนี้ยมันไม่เก่งหรอกนะครับผมก็คือโดนโกจิต้าพี่หวดไปก็น่าจะร้องเองนะครับทุกคน ตัวโกจิต้านี่เป็นภัยพิบัติระดับหมอลำของเกมนี้จริงๆนะครับผม มาได้แล้วนะครับผม30เหรียญนะทุกคนใช้เวลาลงไป19นาทีนี่ครับ เอาล่ะทุกคนสลับฮาเร็มของพี่และ FC ของพี่เป็นยังไงบ้างคลิปนี้พี่ก็ อยากจะมาชี้แจงข่าวสารนะครับผมว่าบอสชเวเนี่ยมันจะเอาออกนะทุกคนใครที่ไม่ได้ติดตามดิสก็อาจจะไม่รู้นะครับผมว่าบอสชเวมันจะเอาออก นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปหาตัวละครกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เบียวเรื่อง Solo Leveling แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บสะสมตัวละครแบบ limited นะครับผมก็อย่าลืมไปเก็บกันนะครับทุกคนเอาเวลาว่างแบบวันละตา2ตาอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับทุกคน นะอยู่ที่เราว่างนะครับผมว่างไม่ว่างนะทุกคน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ขอปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนเจอกัน